เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer กับผม CoNela นะครับผม และตอนนี้นะครับผมสิ่งที่เรารอคอยนั่นก็มาถึงแล้วนะครับผมกับการอัปเดตใหม่ในเกม Car Parking Multiplayer และตอนนี้เกมก็ได้ทำการปล่อยให้เราอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเกมที่ปล่อยอัปเดตมาใหม่เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมเริ่มจากการรีวิวรถก่อนเลยละกันนะครับผมรู้สึกว่าจะมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่ประมาณ 6 คันนี่แหละครับผมแล้วก็คันที่จอดอยู่ข้างหน้าผมนั่นก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมนี่คือน่าจะเป็นเขาเรียกว่ารถอะไรนะ บักกี้ใช่ไหมและมันจะมี Lamborghini แล้วก็ McLaren นะครับผมอันนี้ McLaren มันชื่อว่า McLaren อะไร 720S ใช่ไหมผมไม่มีความรู้เรื่องซุปเปอร์คาร์มานะครับผมโอ้โห มันค่อนข้างจะแบบว่าหล่อที่หล่อโคตรโหดโคตรเท่เลยนะ เห็นบอกว่าเวลาที่เราขับเนี่ยสปอยเลอร์ด้านหลังตรงเนี้ยมันจะสามารถแบบว่าเปิดปิดเองได้ด้วย แล้วก็มี Lamborghini คันนี้ครับผมเป็น Lamborghini SVJ อ๋อโอ้โห สภาพหน้าตาแบบอย่างหล่อเลยทุกคนดูครับหน้าตานี่แบบอย่างหล่อเลยครับทุกคนดูครับโอ้โห หล่อเข้มหล่อดุนะครับผมไม่รู้ว่ามันอันนี้มันมีแบบว่า ชุดแต่งเสริมหรือเปล่ารู้สึกว่าจะไม่มีนะครับน่าจะแต่งได้แค่ในส่วนของสปอยเลอร์อย่างเดียวเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นตรงขาวๆตรงเนี้ยแต่เกมมันเป็นอะไรไม่รู้มันกดใส่ไม่ค่อยได้นี่ไงขึ้นมาแล้วนะครับผมเฮ้ยคันนี้ซื้อได้ราคา 1,400,000 เอ้ยปกตินี่ถ้าเป็นรถอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะใช้แบบใช้พวกตังจริงๆซื้อนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะทุกคนดูใหม่ดูใหม่ถ้าผมเลื่อนคันนี้ปุ๊บเลื่อนมาคันนี้ปุ๊บดูสปอยเลอร์มันจะขึ้น อ๋อ เป็นไง
Wow.
โอ้โหเกม Car Parking มันพัฒนามาถึงขั้นแบบว่ารถสามารถแบบเปิดเขาเรียกว่าสปอยเลอร์เองได้รถคันนี้ใช้ทองซื้อนะครับผม500ทอง ไม่มีทองเลยครับคือเดี๋ยวผมจะไม่โกงเอานะครับเดี๋ยวผมจะเติมเงินซื้อเอาแต่ไม่ใช่วันนี้นะครับทุกคนรอให้ผมมีเงินก่อนครับเพราะว่าเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาเกม แล้วก็มันจะมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับนี่ครับผมอย่างเช่น F1 คันนี้ครับผมเป็น F1 ตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาโอ้โหทุกคนดูราคา475 บาท ให้แรงม้าเริ่มต้นมา800แรงม้าครับแล้วก็มันจะมีพวก อะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะผมจำหน้ารถไม่ได้ว่าทุกคนมันจะมีพวกรถต่างๆมาอีกประมาณ 2-3 คันนี่แหละแต่หลักๆที่เด่นๆจะน่าจะเป็นพวกบักกี้อะไรประมาณนี้นะ นี่ครับผมราคา175 บาทคันนี้ผมว่าจะซื้ออยู่เดี๋ยวรอให้ผมมีตังค์ก่อนตอนนี้ไม่มีตังค์ในกระเป๋านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อรถที่เราสามารถซื้อได้ดีกว่าวันนี้ลองเอาไปเล่นดู แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับผมที่มันแบบว่าเราสามารถส่งของได้แต่เราค่อยไปดูกันอีกทีนึงตอนนี้ ผมลองซื้อ Lamborghini มาลองแต่งก่อนทุกคนครับ โอเค เราลองไปใส่เครื่องดูหน่อยว่าใส่เครื่องเท่าไหร่ ใส่เครื่อง 400,000 ได้นะครับผม โอ้ยเดี๋ยวถ้าเราใส่แรงม้าถ้าเราใส่เครื่องแรงม้ามันลดว่ะโอ้หล่อเลยนะครับผมแล้วเราไปแต่งในส่วนของภายนอกสักหน่อยมาดูชุดแต่งกันบ้างนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนะชุดแต่ง อุ้ยเดี๋ยว ชุดแต่งอันนี้มันต้องใช้ทองซื้ออ่ะเดี๋ยวทำไมมันขึ้นรูปทองทุกคนเห็นไหม เนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยแต่ว่าผมซื้อได้ปะทำไมผมซื้อได้อ่ะเราได้สปอยเลอร์มาฟรีหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหสภาพแบบยังรอเลยชุดแต่งก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นแบบว่าตัวรถเดิมๆมาให้เราเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งล้อใส่ล้ออะไรดีถึงจะเท่ผมรู้ว่าใส่ล้ออะไรถึงจะเท่แล้วก็ได้ยินว่ามันมีล้อที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นล้ออันนี้หรือเปล่าวะเนี่ยทำไมผมไม่คุ้นหน้าตาเลย 20,000 นะครับผมเนี่ยเห็นไหม ผมว่าน่าจะเป็นล้อไอ้พวกนี้นะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ นี่ไง อุ้ย ใส่แล้วเท่เลย ลองเปลี่ยนสีสิอ้าวทำไมมันเปลี่ยนแค่ตรงกลางวะเนี่ย อ๋อมันมี2อันให้เปลี่ยน อ๋อ เป็นไงทุกคน แลมโบมันต้องใส่สีดำครับ นี่โอ้โหดำเงา อุ้ยรอเลยจังหวะนี้เอาล้อนี่แหละนะครับผมไม่ต้องเอาอะไรที่มันเท่กว่านี้น่าจะเท่ที่สุดละใส่ Lamborghini ล้ออันนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันอัปเดตเข้ามากี่อันนะแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของสีรถรู้สึกว่าสีรถจะเดี๋ยวขอปรับ specter หน่อย specular แล้วก็มาปรับในส่วนของสีรถใหม่อีกทีนึง ใส่สีดำแล้วขึ้น แบบไม่ต้องแต่งลายอะไรก็เท่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปแลมโบคันนี้ทุกคน โอ้โหหล่อเกิน แต่ผมว่าแลมโบมันต้องสีนี้ป่ะ โอ้โหทุกคนดู
Wow.
โอ้โหเดี๋ยวผมจะแต่งแค่นี้ละกันนะครับผมจะไม่แต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ เอาความสูงลงอีกนิดนึง แลมโบมันต้องเตี้ยๆโอ้โหปกติมันก็เตี้ยอยู่แล้วนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนนี้นะครับตอนนี้ในโหมดออนไลน์มีคนเล่นอยู่ทั้งหมด 1,167 ลดลงมาเป็น 1,159 แล้วนะครับเพราะว่าคนส่วนมากเขายังไม่รู้นะครับผมว่าเกมอัปเดตแล้วนะครับปกติเนี่ย Play Store มันต้องอัปเดตให้เองใช่ไหมแต่เกมเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้ครับผมเราต้องเข้าไปกดอัปเดตเองเราถึงจะอัปเดตได้ครับทุกคนเผื่อบางคนมาดูคลิปนี้แล้วตัวเองของตัวเองยังไม่อัปเดตก็ให้ลองไปเช็คใน Play Store ดูนะครับผมเผื่อมันขึ้นอัปเดต มาครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดออนไลน์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันอีกรอบนึงนะครับผมกับ Lamborghini SVJ นะครับผมมีคนเล่น Lamborghini เหมือนกันว่ะเอาว่ะ โอ้ Lamborghini เต็มเลยทุกคน2คันเมื่อกี้เนี่ยขับผ่านไป โอ้โหน่าจะเป็นรถที่แบบว่ายอดฮิตนะครับผม ไปอีกคันละอันนี้ไม่ใช่แลมโบ อุสภาพแบบหน้าตาอย่างหล่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกแอปหนึ่งนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมต้องขึ้นรถก่อนนะครับผม มันจะเป็นแอป Delivery นะครับผมในมือถือที่มุมขวาให้เราเปิดมือถือขึ้นมาครับผมแล้วก็สไลด์ไปแบบนี้มันคืออะไรให้เราปัดขวาอีกทีหนึ่งนะเห็นไหมปกติถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะมันจะมีแค่แอปแท็กซี่ใช่ไหมครับแต่อัปเดตเข้ามาใหม่มันจะมี Delivery แอปเพิ่มเข้ามา มันจะเป็นแอปส่งของแบบนี้ครับ เป็นไงทุกคน แล้วเราก็เลือกระยะทางเลยนะครับผมว่าเราจะส่งระยะกี่กิโลเมตรโอ้โหระยะทางไกลๆทั้งนั้นเลยแล้วผมจะเลือกเอาเป็น5กิโลเมตรปึ๊บกดละแล้วยังไงต่อ ต้องไปก่อนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะขับไปก่อนแล้วกันครับ แล้วผมเปลี่ยนมุมกล้องสักหน่อย มุมกล้องมันต้องอันนี้ นะครับผม ตอนนี้ผมต้องขับไปรับของก่อนใช่ไหมอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคนอุ้ยมันมีพ่วงแบบนี้ อุ้ย เท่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  แล้วผมก็ต้องถอยเข้าไปเอาพ่วงเลยเฮ้ยมันมีคนถอยมาเอาพ่วงเหมือนกันปะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันพ่วงของใคร ทำไมเขาไม่หลบให้ผมมันพ่วงของผมไม่ใช่เหรอ อ๋อไปละอ๋อรู้สึกว่ามันจะอยู่ที่เดียวกันหมดเลยหรือเปล่า ได้ละแล้วผมก็จะกดวาร์ปปุ๊บ โอเคสงสัยมีคนทำเหมือนกันนะครับผม อยากให้ได้ยินบอกว่าอยากให้ของตกด้วยนะเวลาที่ขับนะแต่ผมจะเอามุมกล้องออกมาก่อน ออกมาไกลๆให้เห็นตัวรถแบบนี้ โอ้โหของมันสั่นของมันสั่นแสดงว่าของตกได้ เราต้องขับเบาๆนะครับผมถ้าขับแรงนี่ของหล่น ของหล่นนี่เราสามารถกลับไปเก็บเอาได้ใช่ไหม น่าจะเก็บเอาได้เลยนะครับผมถ้าเก็บไม่ได้โอ้ดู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 มันมีคนขับแท็กซี่มาหลุดโลกไปแล้ว โอเคตอนนี้ของเรายังไม่ตกนะครับ แต่เริ่มจะตกแล้วตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราก็เข้าด่านทางไฮเวย์มาแล้วนะครับผมไม่ใช่ด่าน ตอนนี้มันขึ้นเงิน 1,554 เหรียญนะครับกับเวลา4นาที โอ้ทางตรงขนาดนี้จะให้ของตกมันเป็นไปไม่ได้ครับผมระดับนี้แหละ นะครับทุกคนใครที่ชอบ เกม Car Parking นะครับก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะทุกคนคนละ1ไลค์เองมันไม่ยากอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันต่อไปนะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราจะซื้อรถ บักกี้ มารีวิวดีกว่าแต่ผมไม่รู้ว่า บักกี้ เนี่ยมันแต่งได้หรือเปล่าทุกคน นะครับเพราะว่ามันมีแค่โครงเหล็กอะมันไม่มีอะไรให้แต่ง แต่ลัมโบคันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมแต่งแน่นอนโอ้โหโอ้โหดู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  เบรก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  โอ้ของมันหนักจนแบบว่าท้ายรถยุบเลยเอาเดี๋ยวผมซูมให้ดูทุกคนดูตรงตูดรถนะครับโอ้โห ตูดรถนี่ยุบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเนื่องจากเราบรรทุกของหนักมา ยังไม่มีของตกใช่ไหม โอเค อุ้ยดิฟ รู้สึกว่าการส่งสินค้าเนี่ยจะแบบว่าไกลมากๆเลยนะครับผมต้องวิ่งข้ามเมืองกันเลยทีเดียว อุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เราเข้าเมือง city มา อันนี้เมืองอะไร city หนึ่งวะอุ้ยเบรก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  ไปแรงไม่ได้ครับผมเดี๋ยวมันแหลกทุกคนเราจะมาถึงแล้วเลี้ยวซ้ายลงมาตรงนี้ เบาเบา โอเค Lamborghini Delivery ว่ะ <laughs> โอ้โหมาลองเล่นของใหม่สักหน่อยทุกคน โอ้โหตรงนี้เป็นทางโค้งครับผมต้องแบบว่าระมัดระวังสักนิดนึงครับ เหลือระยะเวลาอีก3 นาทีครับผมเหลือๆอ่ะ เบาๆฮะ นี่ถึงแล้ว จอดตรงนี้เลย ปึ๊บ อ้าวจอดไม่ตรงก็ไม่ได้อีกอะ อ๋อได้ละ ได้เงินมาทั้งหมด 1,774 บวกอีก 1,000 นะครับผม อ๋อ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการส่งสินค้า ทุกคนครับตอนนี้ผมเข้ามาในด่าน Desert ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ตรงนี้ไม่มีคนเลยครับทุกคนแบบว่า อาจจะงงว่าเฮ้ยคนหายไปไหนหมดเดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ให้ดูครับผม ดูนี่ครับ เขามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนดูดิ มากันเป็นแถบเลย แล้วผมจะตามเข้าไป อ่ะลอง mark ผมว่าไปได้ไหม เฮ้ยเขาไปทำอะไรกันเยอะแยะเพราะนั่นตรงนั้นเดี๋ยวผมจะตามเข้าไป คือคนใน map เนี้ยเข้าไปออกันอยู่ตรงนั้นหมดเลย ก็ว่าอยู่ทำไมเข้ามาไม่เห็นคนสักคน อ่ะตอนนี้ผมกำลังตามเข้ามาแล้ว เหมือนเขาจะไป อันนี้ปะมันเป็น map off-road อะ โอ้โหเอาแลมมี่เอาแลมโบกินี่อะไรแลมมี่ เอาแลมโบกินี่มาแล้วก็จะขับไปดูคน ว่าเขาทำอะไรกันใน map off-road นะครับมันจะไปได้ไหมวะเนี่ย ไม่รู้อะต้องลองเสี่ยงไป มาแล้วโอ้โหแลมโบกินี่วิ่งบนทางที่เป็นดิน ไหวหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้เข้าโค้งอะไรสบายสบายเลย โอ้ยชุยชุย ผมอยากรู้นะครับผมว่าเขามาทำอะไรกันเยอะแยะตรงนี้ครับ ผมก็ต้องมาเห็นด้วยตาของตัวเอง เฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะมีชุมนุมปาร์ตี้อะไรสักอย่างหนึ่ง ไหนเขาพิมพ์คุยกันเขาบอกว่าตามผมมาตามมาตามมาผมมาอะไรอยู่ อุ้ยทำไมมันรู้สึกว่าอัปเดตใหม่ไม่ lag เลยทุกคนครับผมขับรถมาปกติเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆนี่มันจะ lag มากๆเลยนะขับมาแบบนี้ แต่นี่คือลื่นๆเลย แต่ทุกคนเดี๋ยวผมจอดดูก่อนว่าเขาหายไปไหนกันหมด เอ้ยมันมีทางอัปเดตมาใหม่อะ ต้องไปดูครับผมต้องไปดู <laughs> ว่าเขาแยกออกไปทางไหนวะเนี่ย เราขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ ดูกันไปเพลินๆนะครับผม เพราะว่าเป็นการมาสำรวจเกมอัปเดตใหม่นะครับ <laughs> ตรงนี้หรือเปล่าวะเขาแยกไปทางนี้หรือเปล่านี่ไง มันต้องลงไปตรงไหนอ๋อมันเป็นทางไปอยู่แล้ว เราลองขับไปดูเรื่อยๆอุ้ยเบรกอุ้ยเกือบตกคลอง โอ้โหแลมโบคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะนี่ ตอนนี้น้ำมันรถเราเริ่มจะหมดละ เมื่อกี้ผมเห็นคนคนหนึ่ง อยู่ตรงนี้เขาหายไปไหนวะไปเร็วจัง เลี้ยวชวบ ตรงไหนอะ ขึ้นขวา อ๋อนี่ไงมันเป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถผมไปได้ไหมวะเนี่ย โอ้โหมันอ๋อ ผมรู้ละทุกคน รู้สึกว่าแมปตรงเนี้ย ทุกคนเห็นรถบักกี้ที่เขาอัปเดตเข้ามา ทุกคนเห็นไหมครับ รถคันนั้นน่ะคือเขาจะเอามาให้วิ่งแมปนี้แน่นอน รถบักกี้อ่ะแต่คือผมเอาแลมโบกินี่มาไงประเด็น <laughs> โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวเอา รถติดครับ ลองไปดู โอ้โอ้ยคนเขาอยู่ตรงไหน โอ้โหมันเป็นทางขึ้นเขาโอ้โหบางคนเอาหัวลากมาทุกคนเห็นไหม ผมจะ รีบไปให้ทันเขานะครับแล้วผมจะไปทางลัดเลย อุ้ยลัมโบกินี่พังหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหมันเป็นทางขึ้นเขา ชืบอุ้ยไปได้หรือเปล่าเอ้า <laughs> จนเละเทะ โอ้ดิฟครับผมดิฟขึ้นเขาจังหวะนี้ยังไง เอารถไข่วะน่ะมีรถติดอยู่ตรงต้นไม้ครับผมเราต้องไปช่วยหรือเปล่า เฮ้ยมันน่าจะมีระบบดึงได้นะ เราบีบแตรใส่เขาหน่อย ขึ้นได้ไหมเนี่ยเอาขึ้นได้ไหมดูสภาพหน้าแลมโบผมโอ้โห <laughs> ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวนะ ผมต้องถอยไปไกลๆก่อน รู้สึกว่าเราจะมี งานให้ทำนะครับผม ดันได้ละดันได้ละโอ้โหดันไม่ขึ้นเลย <laughs> ดันไม่ขึ้นเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ไปเลย นะครับไม่ไปเลย น้องคิดยังไงครับผมเอาหัวลากมาวิ่งทางเส้นนี้ อ๋อรถเราแบบวิ่งอย่างชวดจ้าดชวดจ้าดเลย แล้วทางมันจะไปไหนวะเนี่ย แล้วคนเขาหายไปไหนกันหมดละ โอ้คนเขาไปถึงตรงนู้นกันแล้วทุกคนเขาไปรวมตัวอะไรกันอยู่ตรงนู้นวะน่ะ นี่จริงๆมันควรจะเอารถบักกี้มา แต่ก็ไม่เป็นไรครับแลมโบกินี่ก็ไปได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้หน้าทิ่มอยู่ไป3รอบแล้วตอนนั้น โอ้ยรถเรามาโคตรแรงเฮ้ยตรงนี้มีตังค์ให้เก็บข้างหน้า นี่ เท่าไหร่วะเนี่ยเราเก็บก้อนที่เท่าไหร่ละ ก้อนที่50ครับผม เฮ้ยเขามาทำอะไรกันโอ้โหเดี๋ยว เขามาทำอะไรกันวะเนี่ย เราไป ดูสักหน่อยนะครับทุกคนว่าเขามาทำอะไรกัน นี่ โอ้โหมีแต่สายออกทริปเลยนี่หว่า สุดยอดสุดยอดโอ้โห BM ตัวใหม่ อันนี้เป็นกระบะรีโว เฮ้ยเขามาแข่งอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยว พากันไปไหนน่ะ อ๋อ มีอันนี้ด้วยรถโปรเต็กตึง โคตรเท่เลยโคตรเท่เลย แค่นี้มาทำแค่นี้มาวิ่งมาขับรถเล่นกันแค่นี้โอ้โห เสียเวลาชีวิตที่หายเลย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่ามั้งเนี่ย ก็ว่าอยู่คนในแมป Desert หายไปไหนกันหมดผมอยากเล่นรถใหม่มากเลยอ่ะทุกคนแต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์ซื้อโอ้โห175 บาทใครมี เอามาบริจาคให้ผมสักคันหนึ่งได้ไหม บักกี้ก็ได้แล้วผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนดู หรือแมคคาเรนก็ได้อะ หรือว่ายิ่งดีเลยเอาเป็น F1 400 กว่าบาท โอ้โห400 กว่าบาท โคตรแพงนะครับผมนะใครมีก็มาบริจาคให้ผมหน่อยนะครับ โอ้โหทุกคนสภาพ Lamborghini ผมตอนนี้เลอะไปด้วยโคลนครับเดี๋ยวต้องเอา Lamborghini รุ่นใหม่ของเราเนี่ยไปล้าง ทำความสะอาดสักหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสภาพดูไม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาไปแต่งนะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับถ้าเอาไปแต่งสภาพแบบนี้เดี๋ยวมันจะไม่สวยครับ แต่ตอนนี้ผมต้องมุ่งหน้าไปที่ร้านล้างรถก่อนอ่ะผมเพิ่งเข้าแบบนี้มา ด่านนี้คนมันอยู่ตรงนี้กันหมดแล้วมันยังมีคนกลุ่มอื่นที่ออกไปอยู่ตรงนี้อีกเหรอ อ๋อไม่ใช่นะครับ นี่ครับผมโหคนเล่นเล่นแล้วโอ๊ะ อุ้ย F1 ตัวใหม่ โอ้เดี๋ยวมันมีคนแบบว่าส่งของแบบนี้ด้วยเราเห็นด้วยอ่ะ แล้วถ้าเป็นคนปกติก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมว่าเดี๋ยวนะไอ้น้องรับของไว้แล้วเอาของมาจอดไว้แบบนี้อ่ะแสดงว่าของตกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เอาของไปส่งเลย โอ้โหโอ้โห ความไหมนะเอาของหล่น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 ไอ้น้องของหล่น กลับมาเอาของก่อนเฮ้ยนี่ของหล่นอยู่ตรงนี้โอ้โหดูมันส่งของยังไงวะเนี่ยของตกแบบโอ้โหทุกคนดู มันส่งของกันยังไงวะเนี่ยของแบบตกระเนระนาดเลยเนี่ย ดูดิเราเก็บได้ไหมเฮ้ยทำไมเราเก็บได้ปะ เอาหายไปแล้วนะครับผมหายไปแล้วมันมีคนมาท้าแข่งวะแรงม้า 1,600 อ่ะจัดมา อ่ะ 3 4โอ้โหอยากลองกับ Lamborghini ตัวใหม่สิเราอะมาได้เลย ผมจะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ยรอบผมก็จัดอยู่นะแต่น้ำมันจะหมดอะตอนเนี้ย สูสีสูสีแต่รอบไปพี่แกโหดกว่าปะ ถ้าผมจูนมาดีๆอาจจะ เวลาอาจจะสูสีกว่านี้9ครับผมเขาได้8แล้วพอแล้วครับผมไม่แข่งครับเข็มไม้มันขึ้นด้วยอ้าวน้ำมันหมดครับ ดูดิ เข็มไม้ขึ้นด้วยอ๋อ ยังเฟี้ยวครับผม ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับผมแต่ผมต้องปรับเป็นมุมกล้องปกติก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอารถไปล้างกันตอนนี้ เปิดหน่อยครับ จวดจาดจวดจาด โอ้โหสภาพหน้ารถเดี๋ยวผมไปชนอะไรมาวะเนี่ย ต้องเอาไปซ่อมสักหน่อยครับผม ตรงนี้เป็นร้านซ่อมพอดี ปึ๊บเรียบร้อยครับผม สภาพเรากลับมาเป็นปกติแล้วตอนนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็มาดูการอัปเดตใหม่เฉยๆนะครับผมจริงๆก็รีวิวรถได้ไม่ครบหรอกนะครับเพราะว่าไม่มีเงินซื้อนะครับ ใครมีรถที่แบบว่าต้องใช้เงินซื้อก็ถ้าใครมีก็เอามาบริจาคให้ผมหน่อยนะครับผมจะแบบเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าก็น่าจะพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ามีเงินเดี๋ยวผมมาซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับผมสำหรับรถคันอื่นที่อัปเดตเข้ามานะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนทุกคนครับไปทุกคน